มาทำบุญให้ทานสร้างเสบียง เสบียงบุญ ที่เราจะได้นำไปใช้ ในชาติปัจจุบันแล้วยังไม่พอยังจะติดตามไป ข้างหน้าในภพภูมิข้างหน้า ตามกับผมอาตมาภาพได้อ่านเบิ่งในชาดกต่างๆนี่ ห้าร้อยกว่าเรื่อง ชาดกที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่มบำเพ็ญบารมีแต่ละภพแต่ละชาติแต่ละภพแต่ละชาติ ทานบารมีถือว่ามากที่สุดนะ อ่านไปเรื่องใดก็สิเจอทานบารมีเป็นส่วนมาก ลองลงมาค่อยเป็นศีลบารมีปัญญาบารมีบารมีอื่นๆตามลำดับ เพราะว่าอย่าง ชีวิตของคนเฮาอยู่บนโลกนี้คันมันบ่สะดวก เป็นคนทุกข์คนยากคนลำบาก ใช้ชีวิตโดยความทุกข์ความยากโอ้ยสิไปไสก็ยาก อันบ่มี ความไม่มีนั่นแหละคือความจน หนักที่สุดก็คือไม่มีใจบาดนี้ ไม่มีใจ สิมาปฏิบัติธรรมก็โอ้ย นั่นคือยากแท้ขาก็เจ็บเพราะขา หน้าก็บ่ทันได้แล้ว เหลียวเบิ่งแนวใดก็โอ้ย หนอมันอุปสรรคหลาย คนบุญไม่มากอุปสรรคจะเยอะ ส่วนคนบุญมากพิจารณาใครควรแล้วปึ๊บปั๊บโลด โตไผโตมันคือจังพระอาจารย์สมุทัยเว้าให้ฟังนี่บ่มีไผไปนำกันได้เด้อ มาคนเดียวไปคนเดียว เสื้อผ้าติดคิงจักนิดก็บ่ไปนำบัดสุดท้าย เป็นสามีเป็นภรรยา ก็บ่สามารถสินำกันไปได้ฮอดอีหลียามเศร้ามักกัน เศร้าแพงกันก็เป็นแนวอื่นสันเดะบัดเนี่ย สมัยรักกันอยู่ก็เป็นสามีภรรยา แต่พอเลิกลาอาจจะเป็นศัตรูคู่เวร เป็นลูกเป็นเต้าก็บ่แม่นว่าสิเสมอไป บางครั้งมีภาระหน้าที่ต่างๆได้ไปทำงานไกลๆก็ไม่สามารถที่จะดูแลพ่อดูแลแม่ดูแลญาติพี่น้องของตัวเองได้ นั่นนะ จะว่าบุญนี่เป็นที่พึ่งอีหลีพระเดชพระคุณหลวงตาแนะนำพร่ำสอน บุญเป็นที่พึ่งอันสูงสุดญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ขออนุโมทนาเด้อที่ญาติโยม ทั้งที่ไกลที่ไกลได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยทาน ภัตตาหารต่างๆมาถวายแด่ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนักปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ตลอดถึงครูบาอาจารย์ผู้ศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรปฏิบัติ แต่ว่ามื้อนี้อยากขอยกเอามงคลละสูตร มากล่าวปฏิกาละตอบแทนคุณข้าวคุณน้ำ ของญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนามงคลข้อที่หนึ่ง อเสวนาจะพาลานัง การไม่คบคนพาล ปัณฑิตานันจะเสวนา การคบบัณฑิตในข้อที่สอง ข้อที่สองนี่ปีหน้าจะมาฟังเด้อ ปีนี้ฟังข้อแรกไปหาก่อน นะ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย มนุษย์เฮานี่มันอยู่ใกล้กัน อยู่ใกล้ๆกันละพฤติกรรมมันสิค่อยเสื่อมค่อยเปลี่ยนค่อยไปหากันเรื่อยๆ บ่เว้าผู้อื่นดอกเว้ากับผมอาตมาภาพนี่สมัยก่อน ออกจากบ้านเกิดนี่มันจริงคือ อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนี่ครบห้าพรรษา ก็เลยลาหลวงพ่อเจ้าวาดไปเรียนที่วัดพิษโสภาราม อยู่วัดพิษหกพรรษาจบประโยคหกพอดีก็เลยลงไปเรียนยุงเทียบวัดโพธาเตียน ตั้งใจ ตั้งใจว่าจะไปเรียนนี่ประโยคเจ็ดประโยคแปดประโยคเก้า สามประโยคนี้จะให้มันจบไวที่สุดนะถ้าเป็นไปได้นี่สามปี อันความคิดดอกวัง ไปถึงกรุงเทพมันไม่เหมือนบ้านเรา กุฏิที่พัก ข้างบนจะเป็นครูบาอาจารย์พักข้างล่างกุฏิใต้ดินก็ว่าได้นะ จะเป็นเด็กวัด เด็กวัดมาแต่ไสกะ พระเพิ่นมาบวชนั่นล่ะเพิ่นสึกออกไป เพิ่นก็มาเป็นเด็กวัดอยู่หั่นดูแลวัดซอยกัน เด็กวัดในคณะที่กับผมอาตมาภาพอยู่ในคณะนอหนึ่งนี่เกือบสิบคนด้วยกัน เป็นโยมผู้ชาย เวลาแปลหนังสือบาลีนะสมัยนั้นไปเรียนประโยคเจ็ดประโยคแปดประโยคเก้านี่เฉพาะว่าประโยคเจ็ดนี่ล่ะ เวลาแปลหนังสือไปเนี่ย คันมันดึกได้จักหน่อยบัดมันสิมีฟุตบอล เด็กวัดก็สิเบิ่งบอลเบิ่งกีฬาเบิ่งใดปะนี่ พอเขาเบิ่งแล้วเขาก็สิเสียแม่นบ่บัดนี้เสียงมันดังขึ้นมาเพราะว่าเจ้าของอยู่ชั้นบนเขาอยู่ชั้นล่างกุฏิ ก็ บอกเขาโอ้อย่าเสียงดังเลยเด้ออาจารย์เบิ่งหนังสือมันรบกวนนะ ย่ามมาสั่นเขาเขาก็เว้ากันอันนั้นดีอันนั้นจังสั่นจังสี่เขาก็เว้านั่นนะมือหน้ามือเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป ได้ยินนำเขาบานแนวบ่ฮู้จักก็ฮู้จักได้บัด นะ มันค่อยเปลี่ยนไปได้บัด จากที่เคยให้เขาพาจังสั่นจังสี่นะเขาเบิ่งฟุตบอลนั่นนะโอ้อาจารย์แม่นอยู่ดีคักอีดีเด้อว่าซั่น <laughs> ตั้งนั้นตัวนี้ฮู้จักไปโดยอัตโนมัตินี่สมองเฮานี่มันสิหลับไหม ฮอด หลายเดือนเกือบเป็นปีเข้าไปบัดอาจารย์ วันนี้นัดชิงชนะเลิศบ่ไปเบิ่งเนี่ยบ่ว่าซั่นเอ้า ไปจักหน่อยกันเด้อ <laughs> มันเคลื่อนไปจังซี่ได้บัดนี้ เอาไปมาก็ได้ไปดูด้วยกันบัดนี้จำแม่นปัญญังบัดนี้ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายเด้อจะว่าเว้าให้ฟัง คนเหล่านี้อยู่ใกล้กับใครมันจะเป็นแบบนั้น บ่เชื่อไปนั่งใกล้คนเมาดูๆเด้อ <laughs> จักหน่อยก็ลิ้นจอกมาให้เอาจักหน่อยแน่หั่นว่า เที่ยนี้บ่เอาดอกแต่ว่าเที่ยหน้าลิ้นมาอีกเอ้า ถ้าเขาบ่ลิ้นนั่นสิว่าเอ้ามึงขำมึงไก่กูบ่สิว่า <laughs> เนาะขอโทษขออภัยเด้อเว้าความจริงจักหน่อย ขออนุญาตยกชาดก เรื่องราว ที่ปรากฏอยู่ในมงคลละสูตรเพิ่นเว้าว่าคนพาลกับบัณฑิตนี่ อยู่ใกล้แล้วมันสิมีผลที่แตกต่างกัน มีนกแขกเต้า สองผัวเมียเฮ็ดหั่งอยู่กลางป่ามีภูเขาใหญ่ๆ ออกลูกมาออกไข่แล้วก็เบาะเป็นลูกออกมาลูกแดงแดงแดงขนกำลังปงกำลังเป็นตาหักนี่นะ แม่บอกว่าอยู่นี่เด้อลูกเอ้ยอย่าออกไปทางนอกเด้อมันมีอันตรายลูกก็บ่เชื่อลูกกำลังสิหัด พือปีกหัดสิบินต่างๆปรากฏว่ามือนั้นมีลมหัวกุด ที่แรกมันสิหน่อยก่อนได้ลมหัวกุดนี่วีว่าวีวาวสมัยเป็นเด็กน้อยแฮงเอาใบไม้ไปโยนใส่ดีนะ บานมันแห้งขึ้นที่บานนี้ หมุนจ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 นลมหัวกุดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันพัด พัดไปใส่ พัดไปหาห้างนกแขกเต่ามองนี่ละบัดนนี้นกแขกเต่าสองตัวพ่อแม่ไปหาอยู่หากิน พัดลูกนกแขกเต่ากระจัดกระจายตกไปคนละทีบคนละทาง ตัวหนึ่งตกไปหาอาสมของฤาษี นี่ตัวหนึ่งเด้อนี่เด้อ ตัวที่สองตกไปหมู่บ้านของโจร โจรโดยตรงได้โดยอาชีพโจรบ่เฮ็ดอย่างอื่นได้ปล้นอย่างเดียว ตกไปแล้วบันลมมันสงบลงไปบันฤาษีไปพ้อเอ้าลูกนกจังไดคือมาตกอยู่จังซี่ก็เลยเอาไปเลี้ยง เลี้ยงนกแขกเต่าใหญ่ขึ้นมากับผ้ามันเว้าผ้าทำวัดสวดมนต์ผ้าแนวดีๆกับผ้ามันเว้า นกแขกเต้านี่มันจำง่าย แม้กระทั่งนกเอี้ยงนี่กับผมอาตมาภาพเห็นหลวงพ่ออุปชาเพิ่นสอน ยามมื้อเช้าเพิ่นสิไปเว้ากับเพิ่นนกเอี้ยงเพิ่นนะ กินข้าวกับ กล้วยกับปลาบ่ว่า นกก็สิเว้านำเด้ ยามเพิ่นได้ สินกก็ นำคือกัน มันสอนเจ้าของกันนะอันนี้ก็คือกัน ส่วนนกที่ไปตกอยู่หมู่บ้านของโจร โจรก็ปรึกษากันวันนี้เราจะไปปล้นที่ไหน ถ้าเราไปปล้นเจ้าของทรัพย์ซ่อนทรัพย์ไว้ตรงไหน เราต้องทรมานอย่างนี้บีบคอไว้ ทรมานถ้ามันไม่ยอมให้เอาไฟเผาไฟจุดทรมาน มีเมียก็ต้องยึดเมียมีลูกสาวก็ต้องยึดลูกสาวมีข้าวมีของต่างๆเอามาให้หมด ไม่ต้องไปทำมาหากินอย่างอื่นปล้นอย่างเดียวชิงเอาอย่างเดียวนั่นนะโจรผู้ร้ายว่าจังสี่ นกตัวนี้ก็ฟัง ฟังนำจนจำได้เบิดจำได้หอดท่าทางของโจร เวลาผ่านไปหลายปีพระราชาพร้อมด้วยเสนาอำมาตย์ ออกไปล่าสัตว์ ไล่กวงยิ่งกวงอะนะไปครับทหาร ขณะที่พระราชากำลังล่ากวงอยู่นั้นเว้ากับเสนาอำมาตย์ว่าผู้ใดสิเก่งกว่ากันยิ่งกวงใด กำลังยิ่งกวงอยู่สิกวงมันแลนหนีพระราชาก็นำนำไป ปรากฏว่าไปถึงบ้านของหมู่บ้านของโจรไกลๆโจรออกไปปล้นในบ้านก็เลยเหลือแต่พ่อครัวกับนกแขกเต้าตัวนั้น นกแขกเต้าเห็นพระราชามากันเว้าสลบานเราจะฆ่าจะเอาทรัพย์สมบัติของชายคนนี้จังสันจังสีเว้าไป มีแต่สีขาสีแกงอย่างเดียว พระราชาได้ยินก็โอ้ยนกตัวน้อยๆหนึ่งมันคือมาเป็นหายหายแท้ มีแต่จะฆ่าจะแกงจะทำร้ายแย่งชิงเอาทรัพย์สมบัติ พระราชาก็ย่านหลายสันเดียวบัดนี้ลบไปทั้งอื่น เข้าไปพ่ออาสมบทของฤาษีฤาษีพักอยู่น้ำกันหลายต่อหลายปฏิบัติธรรมอยู่ ไปพ่อนกแขกเต้าโตคือกันแต่ว่าเว้าบ่คือกัน ท่านมาดีเนาะพระราชามาทางนี้เด้อน้ำก็ดีผลไม้ก็ดีมีไว้พร้อม ให้เจ้ามาพักอยู่นี่เด้ออันใดแซ่บให้เจ้าเลือกกินพักให้สบายแล้วจึงค่อยเดินทาง พระราชานี่ตกใจเลยเอ้า นกแขกเต้าคือกันปากก็คือกันขนก็คือกันเล็บก็คือกันสีก็เหมือนกันทำไมคำพูดคำจาจิตใจมันได้แตกต่างกันขนาดนี้ ถามนกแขกเต้า นกแขกเต้าโตอยู่น้ำฤาษีก็เลยว่าโอ้ยขะหน่อยนี่ฤาษีเพิ่นสอนมาจังสี สอนให้สร้างกรรมดีละกรรมชั่วให้สร้างคุณงามความดี ข้าพเจ้าก็เลยนึกได้อย่างนี้ทำแบบนี้ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายอันนี้สัตว์เดรัจฉาน เด้อลูกเต้าเหล่าหลานเฮาก็ดีอย่าไปปล่อยต่อหน้าลูกเด้อผู้ใดก็ตาม อย่าไปปล่อยให้หลานได้ยิน อย่าไปด่าสามีให้หลานได้ยินมันสิจำได้ อย่าไปเฮ็ดหน้าบึ้งให้ลูกเบิ่งหลานเบิ่ง มันสิอดได้บ่ล่ะเนาะ ก็ผมอาตมาภาพนี่ ป้ายพระเดชพระคุณหลวงตานะอย่าสั่งคนอย่าเขียดในคนนี่ติดอยู่หม่องทำงาน เวลาโยมเพิ่นย่างกายไปไงมาเพิ่นสิไปอ่านแล้วเพิ่นสิหัวขึ้นนั่นนะ มึงทายเอาเนี่ยกู <laughs> เอาไปใส่ในมึงเดียวนี่ว่าซั่นนะเพิ่นเว้ากันนั่นนะก็ผมอาตมาภาพอยู่ในห้องก็คืออยากหัวคือกันเนาะหลวงตาเพิ่นก็หาธรรมะพิเศษเอาไว้เนาะอย่าสูนให้คนอย่าเขียดให้คนนั่นนะ นี่ เราอยู่ใกล้ผู้ใด คนชั่ว มันก็จะทำให้จิตใจเราคอยตามไปด้วย ส่วนคนดีบานนี้ ได้ยินได้ฟังมือละนิดละน้อยคือจังพระเดชพระคุณหลวงตาเพิ่นให้ธรรมะ สอนธรรมะครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อ อยู่ด้วยกันแบบนี้ อยู่จังสี่ฉันจังสี่อยู่น้ำกันจังสี่ ภัตตาหารก็ขนาดนี้กุฏิที่อยู่ก็เล็กๆขนาดนี้ แต่ว่ามีครูบาอาจารย์ที่บวชเข้ามา มาแต่ที่อื่นก็ดีมาอยู่ด้วยกันนี่ก็ผมอาตมาภาพมาใหม่ๆปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ตอนนั้นบ่ทันได้ถึงร้อยได้จำพรรษา จากนั้นมาบาดในปีหกสิบมานี่ร้อยกว่าร้อยกว่าร้อยกว่าจนปีนี้ก็ร้อยเจ็ดรูป แบ่งไปจำพรรษาที่เพิ่นมาขอไปจำมองหันมองนี่อีกครับแม่นรวมแล้วเกือบร้อยยี่สิบกว่ารูปนี่ อยู่ไกลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถึงจะไม่ได้เหมือนท่าน แต่ก็อาจจะมีเศษเสี้ยวที่ได้จากท่านนะนะ เว้าต่อไปบันสัตว์เดรัจฉานอยู่ใกล้ อันตพาลเป็นอันตพาลได้ ส่วนมนุษย์ของเรามันมันมีชาดกมีเรื่องเล่า ลูกชายของเศรษฐีและก็ลูกสาวของเศรษฐีสองตระกูล แต่ละตระกูลนี่รวยคักมีทรัพย์อยู่แปดสิบล้าน ตระกูลละแปดสิบล้าน พ่อแม่นี่รวยหลายก็เลยว่าโอ้ยบ่อยากให้ลูกเฮาไปลำบาก กว่าเราจะรวยได้นี่มันลำบากยากแค้นเหลือเกิน เราจะเลี้ยงลูกของเราให้มันสะดวกสบายไม่ต้องลำบากเหมือนกับเรา ถามลูกมักเรียนวิชาหยังพ่อแม่ที่ส่งเสริม ลูกก็ว่าโอ้ยก็มักเล่นดนตรีมักร้องเพลงมักร้องมักล่ำไปซั่นแล้วว่าซั่นสนับสนุนเลยพ่อแม่ ให้ศึกษาเล่าเรียนเกี่ยวกับงานลำงานฟ้อน การบริหารกิจการก็เลยบ่ได้สอนให้ พ่อพ่อแม่เสียชีวิตไปบัดลูกเพิ่นสิมีหน้าที่ยามมื้อเช้าแปดโมงเช้าจะไปเฝ้าพระราชา สายมาก็เดินกลับมาบัดนี้ ย่างกลับมาบ้านเจ้าของนี่ละมีพวกนักเลงสุราบ้านเฮาว่าขี้เหล้านี่นะ มองลูกชายเศรษฐีกับบริวารเดินทางไปเฝ้าพระราชาสายมากก็ออกมาก็เลยคิดกันโอ้ยหมู่เอ้ยว่าซั่น เฮาซื้อเหล้ากับเงินเจ้าของกับแก้มกับเงินเจ้าของ ถ้าเราได้ ท่านเศรษฐีผู้นี้มาเป็นเพื่อน กินเหล้านำกัน กับแก้มก็บ่ต้องซื้อเหล้าก็บ่ต้องซื้อเฮาที่สะดวกสบาย ก็เลยวางแผนสันนิบาตนี้เฮ็ดจังใด เวลาลูกชายของเศรษฐีผู้นี้นะพอเราตายแล้วเราเป็นเศรษฐีแล้ว มาแต่เฝ้าพระราชาก็ทำท่ากินเหล้า ลิ้นใส่แก้วปั๊บแล้วก็ยกขึ้นหายกอกลงไป ทำทรงคือจังแสบแห้งให้นั่นนะเฮ็ดหน้าตาคือคือจังหน่อย อันลูกชายเศรษฐีเกิดมาก็บ่เคยกินเหล้าจักเที่ย กายมาย่ำได้พวกนี้มันคือจังย่ำกินอันนี้มันคือจังเฮ็ดทรงจังซี่ มันเป็นแนวใดรสชาติอันนี้มันก็เลยถามคนใส่ คนใช้ก็เลยบอกว่าท่านเศรษฐีอันนี้น้ำอมฤต คนแก่กินแล้วจะลืมตาย